ฟัง คุณผู้หญิงตั้งใจฟังห้ามคุยกันในห้องเรียน เรื่องนี้นะคะ ไม่ลองไม่รู้นะ ศักดิ์สิทธิ์มากนะ กางเกงตัวนี้ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆ หลวงพ่อวัดไหนยังไม่สู้กางเกงนี้นะคะ กางเกงตัวนี้ชื่อเต็มๆว่า ไบโอ ไวทัล กรีน แพนตี้ นะคะ ถามว่าตัวเนี้ยมันดียังไง กางเกงชั้น กางเกงชั้นในคุณผู้ชายตัวนี้นะคะ สามารถช่วยให้คุณผู้ชายเป็นผู้ชายได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าบริเวณอวัยวะเพศของเพศชายเนี่ยคือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของร่างกาย เพราะคุณจะเป็นผู้ชายได้คุณสิ่งที่สำคัญก็คืออวัยวะเพศชายของคุณนะคะ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยต่อมลูกหมากเนี่ยเขาก็จะผลิต อ่า เขาเรียกว่าอะไร สเปิร์ม ผลิต อ่า เมือกต่างๆที่ ที่ใช้ในร่างกายของเรา ทีนี้ตัวนี้เนี่ยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ กิจกรรมของคุณผู้ชายของคนทั่วไปเนี่ย ออกไปข้างนอก เข้าข้างใน ไปแดดร้อน แล้วก็มาที่เย็น คือเราไม่ได้หยุดอยู่กับที่อยู่แล้ว การที่อุณหภูมิในร่างกายของ ของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปตามกิจกรรมเนี่ย มันก็ทำให้ไม่คงที่ คุณผู้หญิงไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่คุณผู้ชายเนี่ยค่ะ การที่อุณหภูมิในบริเวณนี้ไม่คงที่เนี่ย มีผลทำให้ร่าง ทำให้ สเปิร์มผลิตได้ไม่เต็มที่ ไม่แข็งแรง กางเกงชั้นในตัวเนี้ยหลักการง่ายมากค่ะ คือทำให้อุณหภูมิบริเวณอวัยวะเพศคงที่ที่ สามสิบสาม องศาทั้งวันนะคะ โดยการ โดยวิธีการสวมใส่ของกางเกงนี้ เมื่ออุณหภูมิคงที่นะคะ ก็จะทำให้การทำงานในบริเวณนั้นนะคะ กลไกทั้งหมดจะคงที่นะ คงที่ยังไง ปกติแล้วเนี่ยค่ะ คุณผู้ชายเนี่ยจะเมื่ออายุเพิ่มขึ้น เดี๋ยวนี้เร็วขึ้นก็คือประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบห้า จะเกิดต่อมลูกหมากโต โรคนี้ทุกคนรู้เนาะ คนที่แบบทำตากลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยรู้ละเริ่มเป็นนะคะ นะคะ ต่อมลูกหมากโต สังเกตง่ายมาก ต่อมลูกหมากโตเนี่ย กลางคืนคุณจะลุกขึ้นเข้าห้องน้ำมากกว่า ห้า ครั้ง ปวดท้องฉี่มากกว่า ห้า ครั้ง ห้า ครั้งเนี่ย ด้วยวัยของเราเกิดอะไรขึ้น นอนไม่พอ พักผ่อนไม่พอ หงุดหงิดนะคะ แล้วก็ทำให้ความดันเพิ่มขึ้นลงไม่คงที่ เนี่ยค่ะ ก็เป็นสาเหตุ ทีนี้พอเวลาที่เราหงุดหงิด อยากเข้าห้องน้ำตอนคืนง่วงนอนด้วย ฉี่ไม่เสร็จ ฉี่ให้มันเสร็จเสร็จก็เริ่มเบ่ง มันเป็นผลพวง ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่สาเหตุ แต่มันคือผลพวงของความเจ็บปวดนะคะ เมื่อคุณเบ่งนะ ต่อมลูกหมากก็เริ่มโตขึ้นโดยธรรมชาติใน เป็นธรรมชาติของคุณผู้ชายทุกคนนะคะ จะมีเซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เซลล์มะเร็งต่อมลูกหมาก โดยธรรมชาติของคุณผู้ชายเลย มีทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ เมื่ออายุเกิน แปดสิบ ส่วนมากจะพบว่าคุณผู้ชายจะเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก ลองไปที่โรงพยาบาลนะ แผนกทางเดินปัสสาวะชาย คละคล้ำไปด้วยคนแก่ทั้งนั้นเลย เป็นโรคเดียวกันหมด แล้วก็เริ่มต้นจากการที่ฉี่ไม่พุ่ง เข้าห้องน้ำห้าครั้งต่อคืน หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ฉี่ไม่พุ่ง ตอนเป็นหนุ่มคุณกำหนดทิศทางได้เลย ฉี่ไปทางไหนก็ได้กำหนดได้ แต่ <laughs> แต่พออายุเพิ่มขึ้นนะคะ แค่จะฉี่ให้ตรงยังไม่ได้ ให้มันโค้งให้มันพุ่งไม่ได้ เนี่ยค่ะ เริ่มละ เริ่มอาการต่อมลูกหมากโต ไปหาคุณหมอ ง่ายมาก คุณหมอก็จะผ่าตัดให้เราขูด ขูดต่อมลูกหมาก ให้ คืออันนี้เป็นท่อปัสสาวะ ต่อมลูกหมากอยู่ซ้ายกับขวา เวลาโตอ่ะ มันก็จะไปเบียด มันจะไปเบียดที่ท่อปัสสาวะอย่างเงี้ยค่ะ พอเบียดเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ฉี่ขัด ขัดขัด ฉี่ไม่เป็นเส้นขาดตอนทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะทั้งหมด เนี่ยค่ะ คุณหมอก็จะขูด ขูดเอาตรงที่ที่มันใหญ่ออกมา ที่มันบวมออกมา ตอนขูดไม่เจ็บ เพราะคุณจะนอนหลับอยู่ หมอก็มีหน้าที่ก็ขูด ขูดไปเราก็หลับไป แต่ตอนที่เราตื่นขึ้นมา เราจะต้องสวนไม่ให้มีน้ำปัสสาวะค้างอยู่ในท่อ ช่วงนั้นนะคะ แทบอย่าบอกใครเลยค่ะ ก็คือ ค่ะ จะเจ็บมาก เจ็บมาก เจ็บมากๆกับการที่จะสวนออกมา แล้วที่สำคัญก็คือต่อมลูกหมากเนี่ยค่ะ โตแล้ว ขูดแล้ว โตใหม่ได้นะคะ ทีนี้ พออันนี้เล่าเป็น เป็นโรคที่ต่อเนื่องกันก่อน ทีนี้พอเวลาที่เราต่อมลูกหมากโตนะคะ ต่อมลูกหมากเริ่มโตส่วนมากเราจะยังไม่รู้ตัว เราก็จะเบ่ง เบ่งปัสสาวะ พอเบ่งเนี่ยค่ะ บริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราเนี่ยนะ มันจะประกอบด้วยกล้ามเนื้อเยอะแยะมากมายเลย เมื่ออายุเราเพิ่มขึ้นเป็นธรรมชาติ กล้ามเนื้อมันจะหย่อนคล้อยนะคะ เมื่อเวลาเราเบ่งมันจะเกิดแรงดันในช่องท้อง ไส้ของเราลำไส้ของเราที่มีความยาวเท่าสนามบอลเนี่ยนะคะ เขาก็จะไปตามแรงดัน กล้ามเนื้อหน้าท้องตรงไหนที่ไม่แข็งแรง ลำไส้ก็ค่อยๆแซะออกไป แซะออกไป แซะออกไป ส่วนมากเลยค่ะ จะเกิดขึ้นบริเวณใต้สะดือ ขาหนีบ ต้นขา เราจะเรียกโรคนี้ว่าไส้เลื่อนนะ หลายหลายคนคิดว่าไส้เลื่อนคือมันเลื่อนลง ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่แค่เลื่อนลงอย่างเดียว มันไปตรงไหนก็ได้ตามหน้าท้องของเรานะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นนูนๆ เป็นเนื้อนูนๆ นิ่มๆ กดไม่เจ็บ ขนาดเริ่มต้นเนี่ย เท่าลูก เท่าเหรียญสิบ แล้วก็เราก็ยังมีพฤติกรรมอยู่อย่างนี้ เรายังฉี่แบบเบ่งอยู่ มันก็จะค่อยๆพองออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ ถ้าเราไม่ได้รักษาก็ไม่เป็นไรนะ มันก็จะ เป่งออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่ง เราก็จะปวดท้อง เราก็จะปวดท้องแล้วเราก็จะพบว่าลำไส้ของเราเนี่ยค่ะมีอุจจาระมาค้างอยู่เพราะมันไม่ใช่วิถี ปกติของลำไส้ อุจจาระเนี่ยค่ะมันจะค้างอยู่ตรงเนี้ย เมื่อถึงวันนั้นนะคะหมอจะผ่าตัดเปิดหน้าท้องตัดลำไส้ เอาถุงอึออกมาไว้ข้างนอก ให้เรานะคะ หรือภาษาชาวบ้านง่ายๆก็เรียกว่าโรคไส้เน่า ที่เขาเป็นกันเยอะๆอะค่ะบางคนโชคดีหมอเอากลับเข้าไปข้างในได้บางคนโชคไม่ดีก็ต้องตัดต่อลำไส้เอาถุงออกมาไว้ข้างนอกทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะมันเป็นผลพวงจากการที่ จุดยุทธศาสตร์ของคุณผู้ชายทั้งนั้นเลยแต่กางเกงของเราเนี่ยค่ะ multi bottom Bio Panty ของเราเนี่ยค่ะช่วยได้นะคะเพียงแค่คุณใส่นะใส่ตอนนอนใส่ตอนเอ่อ ทั้งวันนะคะไม่ว่าจะตอนไหนก็ใส่ไป แล้วจะค่อยๆดีขึ้นขั้นต้นเมื่อเวลาเราใส่แล้วเราจะพบว่า ฉี่จะดีขึ้นปัสสาวะจะเป็นเส้นตรงเวลาที่ เวลาที่เราปวดนะเป็นโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยไปหาหมอหมอจะถามคำถามว่า คุณลุง คุณลุงฉี่ ต่อเนื่องไหมฉี่เป็นเส้นไหมฉี่พุ่งไหมนะเพราะว่าปัญหาเหล่านี้ค่ะมันจะเกิดจากต่อมลูกหมากนี่แหละ ถ้าเกิดว่าใส่กางเกงอันนี้แล้วนะคะจะตอบคำถามของหมอได้เนาะแต่ไม่ต้องถามออมนะว่าใส่แล้วรู้สึกยังไงใส่ยากไหมใส่ดียังไงไม่รู้นะคะไม่เคยใส่นะ <laughs> โอเคตรงนี้มีใครสงสัยไหมคะ สงสัยไหม ใครสงสัยไปแล้วนะ โอเคงั้นก็ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดหมดแล้วเนาะค่ะผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของบริษัทวันนี้ภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้มาคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ก็